กราบสวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมนะฮะ Wut Nonburi ครับก็อันดับแรกเลยต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะฮะร้านกะเพราลับๆนะครับที่ผมเองทานทุกวันเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะฮะของดีเมืองนนท์เช่นกันครับสวัสดีครับพี่ศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับกูรูเรื่อง GILERA CX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมขออนุญาตเรียกพี่ศักดิ์ว่าอาจารย์แล้วกันนะฮะ
โอ้ ครับ
<laughs> ได้ไหมได้ไหมก็เนื่องด้วยผมเนี่ยตามหน้าเพจเลยนะฮะเพิ่งได้เจ้า ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้มาแล้วก็ได้พี่ศักดิ์เข้ามาดูแล
ครับ
แล้วก็พี่ศักดิ์ได้บอกกับผมว่ารถคันนี้พี่ศักดิ์ได้มีการ restore มาใหม่ตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหมพี่ศักดิ์ครับ
ใช่ครับ
อืมเริ่มต้นจากพี่ศักดิ์ทำอะไรบ้างครับตอนแรก
อืมก็รื้อทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
รื้อ ทั้งหมด
ครับ
ก็คือ ตั้งแต่เครื่องเลย
คันนี้เลยใช่ไหมพี่
คันนี้เลย
แล้วเรื่องเอกสารพวกทะเบียนอะไรพี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์ได้เช็คเรื่องทะเบียนอะไรไหมว่าแท้อะไรพวกนี้ไหมให้
ทะเบียนไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะคันนี้
โอ้โหสุดยอด
กล้าพูดได้เลยว่า
ครับ
เลขแท้ไม่มีต่อ
ทั้งเลขตัวรถและเลขเครื่องยนต์ใช่ไหมพี่ศักดิ์
ตรงกันเป๊ะ
เพื่อนๆครับผมไม่เคยเอาใครเข้ามาออกแบบนี้เลยแต่ณวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากเพราะว่าผมเอง รู้ไม่ทุกอย่างนะครับแต่อาจารย์ศักดิ์เนี่ยของผมเนี่ยฮะหรือพี่ศักดิ์เนี่ย ตรงสาย ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องการซ่อมบำรุง อะไรมีกี่ตู้คอนเทนเนอร์พี่ศักดิ์
ประมาณเจ็ด
ทุกอย่างเลยไหมพี่
มีทุกอย่าง
สมมุติลูกค้าซื้อผมไปแล้วเนี่ยคันนี้พี่ศักดิ์ครับอย่างเช่นกระจกแตกชิวหน้าพังพี่ศักดิ์พอมี service ให้ลูกค้าผมหลังการขายไหม
มีของใหม่เลย
มีของใหม่เลย ชิวหน้าประมาณกี่บาทพี่ศักดิ์เดี๋ยวก่อน
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทแต่ยังมีของเบิกใช่ไหมฮะพี่ศักดิ์ครับแล้วอย่างไอตัวครอบล้อเนี่ยไอตัวดุมเนี่ยตามที่ผมขึ้นรูปไว้เนี่ยไอหน้าหลังไอตัวฝาปิดเนี่ยพี่ศักดิ์พอมีขายไหม
มีครับ
เพราะตัวนี้ผมบอกให้เลยว่าหายากมากพี่ศักดิ์
แต่ไม่ใช่พี่ไง
ไม่ใช่พี่ใช่ไหมเห็นนะผมบอกแล้วเพื่อนๆครับสำหรับท่านใดที่ซื้อรถกับเราโดยเฉพาะคันนี้พี่ศักดิ์บอกว่า restore มาทั้งคันผมได้ข่าวว่าชุดสายไฟแล้วก็ไมค์เปลี่ยนมาใหม่ด้วย
คันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใหม่ทั้งระบบ
ทั้งระบบเลยอืม
ระบบไฟใช่ เรือนใหม่ด้วย
เรือนไมค์ด้วยไมค์คันนี้ก็คือเป็นไมค์ศูนย์โล
เป็นไม้ใหม่ศูนย์โล
ครับ
ครับ
อืมก็ตามที่ผมซื้อมานะฮะคันนี้ผมได้รับความอนุเคราะห์จากทางพี่ฟูภูเก็ตนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ชายผมด้วยที่แบ่งปันเข้ามาให้แล้วก็ทำไมผมถึงต้องพาทางพี่ศักดิ์มาเนื่องด้วยรถคันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เป็นเลยทุกอย่างและการ maintenance และ service นะครับต้องหาช่างเฉพาะทาง นะครับพี่ศักดิ์ครับแล้วก็พี่ศักดิ์ว่าคันนี้ ถ้าเกิดผมมีรถหนึ่งคันนะพี่ศักดิ์มีรถหนึ่งคันแบบแห้งๆเข็นๆมาเลยเนี่ย ชุดสีไม่ครบอะไรไม่ครบเนี่ยค่าทำต่อหนึ่งคันประมาณเท่าไหร่พี่ศักดิ์ลองรบกวนหน่อยได้ไหมฮะ
สองแสนบวกลบ
สองแสนบวกลบ ก็คือพร้อมทำสีสั่งสีได้ และได้ข่าวว่าพี่ศักดิ์มีรถศูนย์โลด้วย
มีครับ
GILERA CX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
มี
คำว่าศูนย์โลคืออะไรครับพี่ศักดิ์ของที่พี่ศักดิ์มี
ก็คือยังไม่เคยเอามาขับบนถนน
ครับรวมจดทะเบียนให้ลูกค้าไหมครับพี่
รวมครับ
คันหนึ่งเลือกสีได้ไหมครับพี่ศักดิ์
เลือกได้
ถ้าเกิดท่านใดอยากได้รถศูนย์โลนะครับทำ story ของตัวเองไม่ต้องซื้อรถผมก็ได้นะฮะทางพี่ศักดิ์มีแบ่งปันอย่างน้อยเลย สามสี่คันแบ่งปันให้ <laughs> เลือกสีได้
ก็ตามใจลูกค้าเลย
ตามใจลูกค้าเลือกได้เลยแล้วก็เป็นสีแดงอ่า
อยากทำสีเหลืองก็ได้
สีเหลืองก็ได้
ก็คือ
จัดให้หมด
ก็คือสามารถขึ้นในเล่มได้เลย
ตอนหนึ่งคัน
ตอนหนึ่ง
งบแบบเต็ม steam เลยลูกค้าต้องเตรียมเงินมาเท่าไหร่ครับพี่ศักดิ์
ก็ ต้องคุยก่อนว่า
ครับ
ว่าจะเอารถไปทำอะไร
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วพี่จะไม่ค่อย แบ่งรถให้แบบว่าคนที่เขาไม่ได้รักรถ
ครับ อ่าก็คือต้องลองคุย เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์พี่ศักดิ์ไว้ฝากช่องทางติดต่อ Facebook แล้วก็เบอร์ติดต่อทางพี่ศักดิ์ไว้ข้างล่างนี้เพื่อนๆท่านใดสนใจรถที่แบบว่าอยากมี story เป็นของตัวเองติดต่อทางพี่ศักดิ์ได้แต่ผมหนึ่งคนนะฮะ Wut Nonburi ขออนุญาตมอบความไว้วางใจให้ทางพี่ศักดิ์ละกันในรถคันนี้แล้วก็รู้ว่าพี่ศักดิ์ทำอะไรมาบ้างรถหนึ่งคันมี story คันนี้ผมบอกให้เลยว่าเจ๋งมากจดทะเบียนปีสองห้าสี่ศูนย์คันนี้รถชื่อผมเองภาษีไม่ขาดต่อครับเพื่อนๆครับ ผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ศักดิ์ว่าแพงไหม
โคตรถูกเลย
<laughs> พี่ศักดิ์เข้ามาคอมเมนต์ผมผมเห็นอยู่ราคาทะลุโลกคือถูกทะลุโลกเลยใช่ไหม
โคตรถูกเลย
โอ้ถูกเลยใช่ไหม
ค่าทำของพี่ไม่ได้อะ
ถ้าทำไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ศักดิ์
ไม่ได้เปลี่ยนแค่ไมค์อย่างเดียว
ครับ
ทั้งเบาะ
ครับ
กระจก
ไมค์อันนี้คือไมค์ศูนย์โลที่พี่ว่าใช่ไหม
ชิว ใช่ใช่
ไมค์เนี่ยประมาณกี่หมื่นพี่
ไม่เออไม่เนี่ยประมาณสองหมื่น
นี่ฮะเพื่อนครับรถคันนี้มีการเปลี่ยนไมค์ใหม่มาแล้ว
อ่ะแต่ แต่มันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวอย่างเบาะเนี่ยเป็นเบาะใหม่ที่ไม่เคยมีใครนั่งมาก่อนด้วย
ครับ
อันเนี้ยก็คือให้แกด้วยแล้วก็พวกกระปุกไม้อะไรอย่างเงี้ยพี่ใส่ให้หมด
ครับ โอ้คันนี้จัดเต็มมาเลยนะเพื่อนๆนะ
จัดเต็ม
สำหรับท่านใดที่หารถจบๆไม่ต้องรอเวลาซื้อความสำเร็จไปเลยครับผมแบ่งปันให้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทและ มีพี่ศักดิ์การันตีหลังการขายให้ด้วย ท่านซื้อไปแล้วไม่มีช่างซ่อมบำรุงติดต่อพี่ศักดิ์ได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ศักดิ์ครับขอบคุณครับ